สวัสดีครับ สมชาย ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยแตงโมเนาะ รุ่นแรกเนาะ แล้วเราก็มาขึ้นร่องนะครับ หลังจากที่เราตัดยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการใส่ปุ๋ยขึ้นร่องนะครับ อันนี้เป็นเราเพาะต้นกล้าในรุ่นที่ 3 เนาะ รุ่นที่ 3 เราจะไปใส่ฝั่งทางนู้นนะครับ นี่เราเพาะเมื่อวานนะครับ เราเพาะใส่ถาดเมื่อวานนะครับ เพาะใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรามาใส่ปุ๋ยรุ่นแรกขึ้นร่องรุ่นแรกกันนะครับ ที่เราปลูกไว้แล้วก็ประมาณ 20 กว่าวันแล้วนะครับ หลังจากที่เราตัดยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับ นี่นะครับ เราตัดยอดได้ประมาณวันสองวันนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเขาก็เริ่มจะป่งขึ้นมาครับ ช่วงระยะตัดยอดนี้นะครับ ถ้าเราจะทำอย่างผมเนาะ คือไม่ได้ใช้ผ้ายางคลุมเนาะ เราตัดยอดเสร็จก็ให้ตัดยอดเสร็จก็รีบให้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถขึ้นร่องอย่างที่ผมทำอยู่นี่เนาะ นี่เห็นไหมนะครับ อย่างที่ผมไถขึ้นร่องอยู่เนาะ เพราะว่าได้กำจัดหญ้าในตัวเนาะ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาเอาหญ้ากันนะครับ ผมเอาครั้งนึงไปแล้ว แต่พอดีฝนตกใส่เนาะ หญ้าก็ขึ้นมาอีก เราก็ต้องเอาอีกเนาะ การที่เราจะเอาหญ้าบ่อยไม่บ่อยก็อยู่ที่ฝนด้วย ปีนี้รู้สึกฝนมาทิ้งช่วงตอนปลายๆ เนาะ ต้นปีแล้ง ปลายปีฝนนิดหน่อยนะครับ พอมีฝนอยู่นะครับ เราปลูกรุ่นแรกนี่ก็ประมาณสัก 2,000 ต้นนะครับ รุ่นแรก 2,000 ต้น มาดูตรงที่เราขึ้นร่องตรงนู้นเนาะ เห็นไหมครับ การใส่ปุ๋ยแตงโมก็ เราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ ระยะแรกๆ นี่เราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ นี่ระยะที่เราตัดยอดเสร็จเราก็ใส่สูตรเสมอเนาะ ถ้าไม่มีสูตรเสมอก็ใส่อะไรก็ได้เนาะ ขอให้กระตุ้นเขา ระยะนี้เขาก็ต้องใช้ปุ๋ยให้กระตุ้นให้เขาเดินรากเดินอะไรได้เร็วนะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะเริ่มปล่อยปุ๋ยแล้วนะครับ ช่วงนี้เมื่อกี้เราใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วเนาะ สัก 10 วัน 20 วันก็เริ่มจะจืด แล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ย อาจจะปล่อยทางสายน้ำหยดช่วยด้วยเนาะ เพื่อนๆ คนไหนที่ไม่ปล่อยสายน้ำหยดก็ทำอย่างเราก็ได้เนาะ ก็คือหว่านปุ๋ยไปกับแปลงอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ที่เราหว่านปุ๋ย เห็นเม็ดปุ๋ยไหมครับ เห็นไหม หว่านปุ๋ยลงแปลงอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็เวลาเราถากหญ้าถากอะไรก็ปุ๋ยมันก็จะอยู่ในนี้ เวลารดน้ำไป ปุ๋ยพวกนี้ก็จะละลายเลยเนาะ เราจะหว่านปุ๋ยก็บริเวณตรงที่เราจะไถขึ้นบริเวณทั้งหมดเลย หว่านตรงนี้เนาะ หมดก็พอหว่านพอเบาๆ พอประมาณเนาะ กะเอาที่เม็ดปุ๋ยเรา ดูจากเม็ดปุ๋ยของเราเนาะ ก็จะกระจายทั่วเนาะ เห็นไหม นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่จะประมาณนี้ ก็ระยะ เม็ดปุ๋ยก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ไปดูตรงเปรียบเทียบกันเนาะ ตรงที่เรา ไถร่องขึ้นเรียบร้อยแล้วกับที่ยังไม่ได้ไถขึ้นเนาะ อันนี้เราไถขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมครับ ก็สะอาดนะครับ จากนี้ไปก็คงไม่มีฝนแล้วแหละ นะครับตอนเมื่อกี้เนาะโอ้โหหญ้าแรงเนาะสาดปลูกวันแรกก็เอาเลยใส่เลยนะครับ ฝนปีนี้เนาะที่เราปลูกแตงโมรุ่นนี้มานี่ตั้งแต่ต้นกล้าเลยเนาะตั้งแต่เราเพาะไว้ในถาดนะฝนก็ถล่มใส่ถาด พอเอามาปลูกอีกฝนก็ตกใส่อีกเนาะ ตกใส่3 รอบแล้ว เฉพาะแปลงนี้ตั้งแต่ปลูกมาตกใส่2-3 รอบแล้ว การฝนปลูกฝนตกใส่ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแตงการเจริญเติบโตของมันก็จะโตไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ไหนต้นงามไหนต้นขี้เหร่เนาะ ตรงนี้ที่น้ำแช่มันก็จะต้นไม่สูงนะครับ แล้วก็ทำให้โรคจับได้ง่ายด้วยนะครับ นี่นะครับดู ตรงที่เรายังไม่ได้ไถขึ้นร่อง ที่เรายังไม่ได้ไถขึ้นร่องเนาะเห็นไหม ในรถไถเรากำลังจะเดิน นะครับเราใช้รถไถเดินตามเนาะ นี่ครับตรงที่หญ้าเยอะเลยทีเดียว เห็นไหมครับ หญ้าเยอะเลยทีเดียวตรงที่เรายังไม่ได้ไถขึ้นร่อง นะครับ แล้วแต่เราก็หว่านปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ หว่านปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หญ้านะเยอะเนาะ เพราะฝนตกใส่อย่างนี้แหละครับก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะมีหญ้าเยอะเป็นปกตินะครับนี่รุ่นที่2เนาะ รุ่นที่2เห็นไหมครับต้นรุ่นที่2ก็กำลังจะขึ้นอยู่ เป็นเบี้ยอยู่เนาะ เห็นไหมครับรุ่นที่2ที่เราปลูกไปได้ 2-3 วันแล้วนะครับรุ่นที่2เนาะ เราจะปลูกนะครับ แล้วนี้เราก็ฝนตกใส่เหมือนกันเนาะแต่ ฝนตกใส่ก่อนที่เราปลูกเนาะ เรายังไม่ได้ปลูกนะฝนก็ตกใส่เราก็ปลูกแล้วเราก็ไม่ได้รดน้ำเลยเราก็ปล่อยธรรมชาติเนาะ ตรงนี้ก็เราก็ จะมาไถขึ้นร่องกันนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว หญ้ารกไหมครับดูเอาแต่เวลาเราไถเสร็จก็จะเป็นหญ้าไม่มีเลยนะครับ ระยะห่างของร่องของเรานี่ก็ใช้3 เมตรเนาะเพราะเราใช้รถไถเดินตามนะครับ หรือแต่จะให้ร่องพอดีหน่อยก็4 เมตรนะครับ4 เมตร อันนี้ก็เวลาเรา ไถขึ้นร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะใช้จอบ ดายหญ้าเนาะบริเวณร่องกลางตรงนี้เนาะ ดายไป หญ้าเลยพอรีบทำเพราะว่าก่อนต้นแตงเขาจะเดินนะครับเพราะว่าถ้าต้นแตงเขาเดิน การกำจัดหญ้าเราก็ยากขึ้นเนาะ มันจะยากขึ้นเราถึงรีบไถช่วงนี้ไถแล้วหญ้าเขาจะตายเลยไถครั้งเดียวก็จบเลยนะครับ จะไม่มีหญ้าขึ้นอีกนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลให้ดีหน่อยนะครับ ว่าต้นแตงช่วงต้นแตงกำลังถอดยอด ช่วงเราตัดยอดพวกแตงเขาจะเปลี่ยนยอดนะ การตัดยอดทำไมถึงเขาต้องตัดยอดก็แล้วแต่ความคิดของคนเนาะ อย่างที่ผมตัดยอดอ่ะ คือมันจะทำให้เราต้นนี้ต้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ใบข้างล่างนี่จะใหญ่ขึ้น แล้วก็การเบ่งแตงมันจะเบ่งตัวได้ดีนะครับ มันจะเปิดตัวเบ่งตัวแล้วทำให้แตงนี้มันจะแตกยอดแตกกอต้นใหญ่ได้ดีกว่าโตเร็วกว่าต้นแตงที่เราไม่ได้ตัดยอดเนาะ เพราะว่าแตงที่เราไม่ได้ตัดยอดกว่าต้นเขาจะเลี้ยงต้นของเขาได้มันก็ต้องนานใช้เวลานิดนึงกว่าจะต้นจะโตเนาะมันก็ต้อง ถ้าเราตัดยอดปุ๊บมันจะมาเลี้ยงเอาแต่ต้นมันเลยนะครับเอาเลี้ยงเอาโคนต้นตรงนี้นะครับ แต่บางครั้งเนาะการลมแรงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะของเราก็ตายหลายเหี่ยวหลายต้นเนาะจากลมเนาะมันตีต้นหักเนาะบางทีลมตีไปมาไปมาเนาะมันก็หักนะครับตอนไหนก็เหี่ยวไปเลยนะครับตอนไหนก็รอดนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรเห็นไหมครับรอยดูแต่ตัวนี้ก็โดนแต่ดีไม่หักนะครับ ตรงนี้ มันตีมันหักตรงข้อตรงนี้นะครับก็ติดดินตรงนี้ ก็มีหลายต้นที่เหี่ยวเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ตรงไหนบ้างเราก็เห็นตอนที่เราไถก็เห็นหลายต้นอยู่นะครับ เกิดจากลมนะครับ แค่นี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของเรานะครับ แตงโมเราปีนี้ปลูกไล่กันหลายรุ่นหลายแปลงเนาะอันนี้แปลงที่หนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ2รุ่นนี่รุ่นที่หนึ่งที่เราอยู่แล้วก็รุ่นที่สองแล้วรุ่นที่สามก็จะฝั่งทางนู้นนะฝั่งทางทุ่งไถนาไอ้ที่เขียวๆนี้ข้ามไปทางนู้นอีกเราก็จะปลูกทางนู้นประมาณ2รุ่นนะครับ ปีนี้เราปลูกหลายรุ่นอยู่ปีนี้ หลายแปลงนะครับทำหลายแปลง4รุ่นทำ2แปลงแปลงนี้ที่หนึ่งแล้วก็แปลงที่สองตรงนู้นแปลงตรงนู้น2รุ่นแปลงที่นี่2รุ่นเนาะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ตรงนี้ที่เรายังไม่เกี่ยวข้าวออกเนาะรอให้ข้าวสุกเราเกี่ยวเสร็จแล้วก็ให้รถเข้ามาไถแล้วก็ปรับพื้นที่แล้วก็จะปลูกแตงโมนะครับแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ